พสกนิกรชาวศรีสะเกษร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ องค์สมเด็จพระปิยมหาราช วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีครับ เป็นวันปิยมหาราชนะครับ เป็นวันสำคัญยิ่งนะครับที่ปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย โดยเช้าวันนี้ครับที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพลเรือนตุลาการอัยการทหารตำรวจ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มพลังมวลชนทุกหมู่เหล่าร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชา อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในพิธีเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสำนึกในพระเมตตาทุกสายตาเปี่ยมด้วยความเคารพและจงรักภักดี ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทยนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นกษัตริย์นักปฏิรูปผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงวางรากฐานการบริหารราชการแผ่นดินให้ทันสมัย ทรงจัดตั้งกระทรวงทบวงกรมเพื่อให้การปกครองเป็นระบบระเบียบและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ พระองค์ยังทรงริเริ่มการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ การศึกษา การสาธารณูปโภคนำความรู้จากต่างประเทศมาประยุกต์ใช้ วางรากฐานให้ประเทศไทยมีไฟฟ้า การคมนาคมและการสื่อสารที่ทันสมัยในยุคนั้นนะครับ และที่สำคัญที่สุด พระองค์ทรงมีพระราชดำริเลิกทาสและระบบไพร่เพื่อให้คนไทยทุกคนมีเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่สะท้อนถึงพระเมตตาอันล้นพ้นของพระองค์ที่ทรงมุ่งมั่นให้ประชาชนได้อยู่เย็นเป็นสุข และประเทศชาติดำรงความเป็นเอกราชไว้ได้อย่างมั่นคงครับ ด้วยพระปรีชาสามารถและสายพระเนตรอันกว้างไกล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราช หมายถึงพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยครับ รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันปิยมหาราช เพื่อให้ประชาชนไทยทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกัน รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และน้อมนำพระราชจริยวัตรของพระองค์มาเป็นแบบอย่างในการทำความดีเพื่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ พิธีวางพวงมาลาในวันนี้จึงไม่เป็นเพียงเป็นการแสดงออก ถึงความจงรักภักดี แต่ยังเป็นการรวมพลังแห่งความสามัคคีของพสกนิกรชาวศรีสะเกษที่พร้อมจะสืบสานเจตนาของพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นที่รักยิ่งให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินไทยตราบนานเท่านานครับชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน